รวยทางลัดง่ายๆได้ยังไงความเข้าใจจะนำพาไปสู่ความสำเร็จเป็น7เคล็ดลับง่ายๆอาชีพคนค้าขายเนี่ยกลัวอยู่2อย่าง สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมตี๋ร้อยเดียวและเช้าที่สดใสสดชื่นนี้กับ EP นี้จะมาบอกถึงความเข้าใจถ้าเราเข้าใจใส่ใจคนอื่นเราจะได้รับในสิ่งที่เกินความคาดหวังแต่ถ้าเราไม่เข้าใจไม่ใส่ใจไม่รับฟังไม่สนใจคนอื่นเราก็อาจไม่ถึงฝั่งฝันอย่างที่ปรารถนาแล้วมาดูกันวันนี้คำว่าเข้าใจและใส่ใจคนอื่นนั้นจะนำพาไปสู่ความสำเร็จให้เราเป็น7เคล็ดลับอยู่ใน 7 EP วิธีรวยทางลัดง่ายๆได้ยังไงวันนี้กับกิจกรรมประจำวันของผมแต่จะแฝงไว้ด้วยความเข้าใจและใส่ใจคนอื่นวันนี้เดี๋ยวพาไปกิจกรรมยามเช้าของเราคือซื้อไก่ไปเลี้ยงหมานะครับแน่นอนเมื่อกี้มาไก่ยังเต็มอยู่เลย ไม่ทันแล้วอันนี้ร้านพี่วุฒินะครับเดี๋ยวเราสั่งไก่ไว้แล้วเราก็ซื้อไก่ทุกวันข้างๆร้านพี่วุฒิจะมีร้านพี่นึกอยู่สวัสดีครับพี่นึกนี่คือทุกเช้าเลยนะครับร้านอยู่ติดกับพี่วุฒิเลยผมจะมาซื้อไก่ตรงนี้ไปเลี้ยงสุนัขแล้วก็จะมีพี่นึกวันนี้ที่ผมบอกว่าความเข้าใจและใส่ใจคนอื่นพี่นึกเนี่ยเป็นผู้ชายที่น่ารักมากน่ารักยังไงครับเกิดจากความใส่ใจเราพี่นึกขายไข่ขายนี่ฮะข้าวเหนียวปิ้งกล้วยปิ้งดังและเชื่อไหมครับว่าในทุกวันเนี่ยอาชีพพ่อค้านะครับฟังดีๆนะครับอาชีพคนค้าขายเนี่ยกลัวอยู่2อย่างกลัวขายไม่หมดกับกลัวขายไม่พอหรือไม่พอขายใช่ไหมพี่
ขอบคุณครับ ข้าวเหนียวปิ้ง ไม่พอขายไม่พอขายพี่
กลัวขายไม่หมดกับขายไม่พอหรือไม่พอขาย2อย่างนี้ที่พ่อค้าแม่ค้ากลัวและเชื่อไหมว่าในทุกๆวันที่ผมมาในสถานที่อย่างนี้มาซื้อของเนี่ยจะเจอพี่นึกพี่นึกเป็นผู้ชายที่ขายของที่ดีมากพี่นึกไม่เคยชวนผมซื้อของไม่เคยให้ช่วยอุดหนุนแม้กระทั่งบางวันเนี่ยยังเหลือเยอะแต่เวลาเพราะเขาจะต้องเก็บตามเทศกิจ
ใช่ใช่
ยังเหลือเยอะแต่ไม่เคยชวนแต่ผมเนี่ยจะหันกลับมาดูทุกครั้งว่าเอ้ยพี่นึกวันนี้ดูเยอะก็แล้วก็มีโอกาสก็จะอุดหนุนพี่นึกโดยซื้อไปฝากพนักงาน
ครับ
อันนี้เราบอกกันเรามาแชร์กันความเข้าใจความใส่ใจพี่นึกว่าคนเราเนี่ยถ้าจะเติบโตได้เนี่ยถ้ารู้จักเข้าใจคนอื่นใส่ใจคนอื่นโอกาสสำเร็จมีสูงพี่ว่าจริงไหม
ครับผม ครับครับผม
ใช่ไหมเพราะถ้าเราเข้าใจด้วยเพราะผมเองเนี่ยพี่นึกไม่เคยชวนผมซื้อนะแต่ผมจะเห็นเอ้ยพี่นึกเหลือเยอะก็อุดหนุนเสร็จซื้อไปก็ไปฝากพนักงานก็จะอุดหนุนพี่นึกประจำบางวันอ้าวเหลือเยอะก็อุดหนุนกันเยอะหน่อยคำว่าอุดหนุนกันเยอะคืออย่างน้อยเนี่ยพี่นึกรู้สึกมีแรงมีพลังพรุ่งนี้ไปต่อ
ใช่ ครับผมใช่ใช่คนเรามีกำลังใจอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ใช่
เล่นลุยต่อฉะนั้นวันนี้ ใช่ไหม ถ้าเราแบ่งปันเป็นกำลังใจงั้นวันนี้ช่วงรอไก่พี่เหมือนเดิมขออนุญาตเป็นข้าวเหนียว200 ไข่ 200 ขอบคุณครับครับเนี่ยฮะคือความเข้าใจอันนี้
ใช่ครับ ครับผม ครับผม โอเคขอบคุณครับขอบคุณ
EP นี้ผมถึงบอกว่าเรามาคุยถึงความเข้าใจความใส่ใจนะครับเราไม่จำเป็นต้องให้ใครแบบมาคอยบอกเราแต่ถ้าเรารู้จักเป็นคนสังเกตใส่ใจคนอื่นรับฟังคนอื่นเราก็จะได้สิ่งที่เกินความปรารถนาเพราะตัวเราเองก็จะเปลี่ยนไปคือรู้จักใส่ใจดูแลหรือรับฟังครับกับสิ่งเล็กๆแล้วก็สนใจสิ่งรอบข้างนี่แหละครับจะทำให้ตัวเราเปลี่ยนไปและเช้าที่สดใสวุ่นวายของผมในทุกๆวันจะมีความสุขแบบนี้เพราะว่าผมเองนะครับมองความรู้สึกคนรอบข้างคนที่พบเจอเสมอไม่แข่งแย่งไม่แข่งขันแต่ให้ความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนี่นะครับอีกหนึ่ง EP ซึ่ง EP นี้เป็น EP ที่ทำได้ง่ายมากกับ 7 EP วิธีรวยทางลัดกับตี๋ร้อยเดียวขออนุญาตไป รับข้าวเหนียวรับไข่และรับไก่รับไก่นี้ไปทำอะไรต่อไก่ของผมในทุกๆวันทุกๆเช้าทุกท่านทราบอยู่แล้วกับการไปเลี้ยงสุนัขจรตอนนี้เรียกจรไม่ได้แล้วนะเลี้ยงบ่อยๆต้องเรียกประจำเอาจากแรกๆเราจรไงเจอกันครั้งแรกเราอาจจะเรียกจรได้ลูกค้าขาจรแต่พอไงสนิทสนิทผมเป็นลูกค้าขาประจำเขาแล้วนะเพราะผมต้องให้เขาทุกวันผมกลายเป็นลูกค้าขาประจำแล้วนะผมยกระดับขึ้นแล้วนะจากจรเป็นประจำแล้วนะครับสวัสดีครับขออนุญาตทำหน้าที่ประจำก่อนและเดี๋ยวเราจะไปดูแลพี่ๆรถที่วิ่งผ่านยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันใน EP ต่อไป มาด้วยมาด้วยมาด้วยกันมาด้วยกัน มาด้วยกัน มาด้วยกัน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  บอกว่ามาด้วยกัน2 3 4บอกว่ามาด้วยกัน มาด้วยกัน มาด้วยกันมาด้วยกัน 7 EP ที่ได้นำเสนอไปนะครับและตั้งใจถ่ายทอดความรู้สึกเกร็ดเทคนิครับหลายๆอย่างและที่สำคัญทุก EP จะเกิดขึ้นกับชีวิตใครก็ได้และมีโอกาสสำเร็จได้บุคคลคนนั้นหนึ่งต้องมีความเข้าใจนะครับเข้าใจคือเข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่นและมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะทำมาหากินหรือมีความขยันนั่นเองและมากไปกว่านั้นก็ต้องเป็นคนดีคนซื่อสัตย์แน่นอนผมเชื่อว่าองค์ประกอบของทุกอย่างนะครับเกิดขึ้นได้จากตัวเราเพียงขอตัวเรานั้นมีสติรู้ผิดชอบชั่วดีและไม่ทำให้คนอื่นทุกข์เพราะเราและเราก็ไม่สร้างทุกข์ให้คนอื่นเช่นเดียวกันสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่าจะคือบันไดแห่งความสำเร็จระลึกอยู่เสมอว่าเราเป็นใครและเราจะต้องรู้ตัวตนที่แท้จริงไม่ใช่ว่าเราคิดว่าเราจะเป็นเจ้าสัวแล้วพรุ่งนี้ก็เครียดเพราะว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าสัวไม่ใช่เราคิดว่าเราจะรวยแล้วพรุ่งนี้ก็เครียดเพราะว่าเราไม่รวยแต่จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นได้แค่ภายในวันเดียวหรือชั่วข้ามคืนแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้จากความหมั่นหรือความทุ่มเทหรือความใส่ใจแห่งการกระทำที่กระทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องผมคาดหวังว่าหลายๆท่านนะครับคงจะชอบคลิปนี้และที่สำคัญคงจะมีประโยชน์กับหลายๆท่านและขอเป็นกำลังใจให้กับนักสู้ชีวิตทุกๆท่านมีโอกาสได้สำเร็จเหมือนกันอย่างที่มุ่งมา่ปรารถนาอย่างที่ฝันไว้วันนี้ขอความสุขและความสำเร็จกับทุกๆท่านกับ EP นี้อย่าลืมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้2มือเราทั้งความสุขความสำเร็จความลงมือทำที่สำคัญการใส่ใจและดูแลคนอื่นเกิดขึ้นได้แน่นอนครับกับ 7 EP นี้กับความสุขที่ตั้งใจมอบให้จากตี๋100เดียวครับผม